เป็นกำนันนะครับนี่ แต่งตัวให้ครับบรรยากาศในท้องเรื่องเลยครับ
กำนันสอนเป็นเศรษฐี เงินทองมากมีสืบมาแต่พ่อ กำนันสอนเป็นเศรษฐีเงินทองมากมีสืบมาแต่พ่อ มีทั้งร้านขายพลอยร้านขายเพชร มีทั้งร้านขายเป็ดร้านขายปอมีทั้งร้านสบงมีทั้งโรงสบู่มีทั้งโรงตีหมูโรงตีหม้อ ไรทุเรียนมังคุด ระมุดสีดาสวนมะละกาสวนมะละกอสวนมะม่วงสุกอารามงามระอ ร่ำรวยจริงน้อตั้งแต่โคตรพ่อโคตรแม่เรา เออ
นี่ครับ รับรางวัลก่อนด้านนี้
เอา เอาเดี๋ยวนะของกำนัน
นี่ครับ ในเรื่องลิเกเป็นเศรษฐีเป็นกำนัน
จ้า
นอกเรื่องยังชาวบ้านเขาอยู่
ขอบคุณครับ แต่งตัวไม่สุภาพไงนะ
ขอบคุณนะครับ
อาติดตรงไหนก็ได้ครับอืม
มอบรางวัลนะครับ
ขอบคุณครับ เอานะ ฉันกำนันสอน แถวบ้านคู่คอกยังรู้จักฉันดี <laughs> ราชาก็เป็นกำนัน แต่เบื้องหลังอะนะ ยังได้รู้จักกันอยู่ อืมใครจะมาเกินฉันเนี่ย แถวบ้านคุกคอกใครทำอะไรต้องผ่านฉันนะทุกสิ่งทุกอย่างที่ฉันมีได้ <laughs> ก็เหมือนทำนาบนหลังคนนะอาศัยแรงคนอื่นตัวเองไม่ต้องออกแรงอะไรมากมายที่นี่แหละฉันนะนะต้องมีลูกน้องนะลูกน้องที่ดี นะนี่ไง
พบกับดาวตลกน้องบาสรับบทเป็นเจ้าทองครับลูกทองของท่านกำนัน
เอ อ กำนันอยู่นี่ กำนันอยู่นี่ ไอ้ ไอ้ทอง มึงจะแหกปากทำไม
นี่แกกำนันเหรอเนี่ย
อ้าวมึงเห็นเป็นเจ้าแม่อะไรเหรอ
รูปร่างไม่น่าเป็นกำนันน่าเป็นยาโม
เนี่ย
นี่
แหกปากแหกคอมา
โอ้ยนี่จะบอกให้นี่มีข่าวดีมา
ข่าวดี
เออ
ข่าวอะไร
มีไอ้หนุ่มนะสี่ห้าคนเนี่ยมันมาหาซื้อควายโหนี่มันแบกเงินมาเป็นถุงเป็นกระเป๋าเบ้อเลย
โอ้ เหรอ
เออ
ถ้าอย่างนั้นไอ้ทอง
เอาไงครับ
แผนเดิม
เดิมเนี้ย
ทำไม
อีงวดเก่ายังไม่ให้ทองเลย
รางวัลหน้าเวทีด้วยครับรางวัลรางวัลหน้าเวที
ไหนครับ
อ่ะมาให้ใคร แกดูสิ
เวลานี้ครับหน้าเวทีนะ
นู่นกำนันนู่นแกนู่น
โอ้โหมองไม่เห็น
โอเคครับ
ขอโทษทีครับผม
ไอ้คนไม่ได้เสือกเห็น
ครับ
ขอบคุณนะครับ
ขอขอบคุณอย่างสูงครับผมเออที่มีรางวัลน้ำใจให้กับกำนัน เงินที่ได้มาส่วนนี้กำนันก็จะไปศัลยกรรม ตัดไอ้นี่ฉีดโบท็อก
เออฉีดโบท็อก ฉีดที่หน้าแต่ไม่รู้ไปถอกที่ไหน
แกนี่ก็เล่นไปเรื่อย
ฉีดโบท็อกให้มันตึงไง
แล้วมันตึงไหมล่ะ
เออไปตึงที่คอ
อ๋อ อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวขายทองไปทางเลย
ฮะ เฮ้ยแผนเดิมแผนเดิมนะให้จัดการ ระดับกำนันนะ
มาแล้วตอนนี้ เจ้าบุญหนัก เจ้าหลง เจ้าหน่อยเจ้าแหวน
โอ้ไม่ให้แหวน นี่มันจะมืดจะค่ำอยู่แล้วเนี่ยพวกมึงช้าคนเดียวเลย
นี่ฉันฉันห่วงไอ้แดงน้อยไม่ค่อยสบาย
เออนะจำเนียนดูแลแค่ไม่นานนะไปไปรีบซื้อจะได้รีบกลับบ้าน
แม่นะ
เออ
มาแล้วมาแล้ว
ได้ควายแล้วกลับบ้านเลย
ใจไม่ค่อยดีอ่ะอยากจะกลับไปหาเมียฉันอ่ะ
มายังอ่ะอ่าเรียกมันมา
จังวะ
ไหนไหนชอบไหนหลืบจังเนี่ย
เออ
ฮะ
อะไรนักหนาเนี่ยนะไอ้หนวดไอ้หน่อย
น่ากลัวกูไม่ค่อยอยากอยู่เท่าไหร่หรอกเนี่ย แม่ โอ้เฮ้ยบ้านกำนันเหรอเนี่ยหากำนันเอามาแค่นี้ น่ากลัว อยากกลับบ้านทำไมชอบมาหลืบจังวะเนี่ยไม่น่าไว้วางบ้านเลยบ้านผีสิงวะเนี่ย บ้านใคร
สวัสดีครับท่านกำนัน
เออวันนี้ไหว้พระทุกทุกคน
สวัสดีครับ
กำนันกำนัน
กำนันสอนกำนันสอน
ครับ
กำนันสอน
นี่เองเป็นคนที่ไหนมาเนี่ยฮะ
ผมมาจากบ้านทุ่งนากระลอกครับ
บ้านทุ่งนากระลอก
ครับ
อะไรเองเพื่อนเองสงสัยอะไรกำนันฮะ
นี่กำนันเหรอครับ
เออกำนันสอน
เหรอเออกำนันสอนใหญ่ที่สุดในนี้เลย
เนี่ยไม่มีใครใหญ่เกินกูหรอก
กำนันเดี๋ยวนี้แต่งตัวเหี้ย
เฮ้ยเขาเป็นกำนันต้องให้เกียรติเขา
เนี่ยต้องแต่งตัวอย่างนี้เนี่ย
เออ
สวัสดีครับ
เออวันนี้วันนี้สงสัยไม่ต้องสงสัยอะไร
ระวังอีเป๋อออกครับกำนันครับผม
ไม่ได้
เปิดเก็บไว้เรียบร้อยแล้วไม่
จะคุยกับกำนันเขาตีสนิทเขาก่อน
เฮ้ยมึงอย่าไปดูถูกกับกำนันนะเว้ย
ทำไมวะ
กำนันมีลูกน้องเป็นเสือใช่ไหม
มีปืน
หุบปากไปอย่ามาว่าพระเวสสันดรอย่างนี้
เดี๋ยวก่อนพวกเองมีชื่อว่าอะไรกันบ้างฮะ
ผมชื่อบุญหนักครับ
บุญหนัก
ชื่อแสวงครับ
ก็แหวง
ผมบุญหน่อยเอ้ยบุญหนวด
แล้วไอ้คนหลังล่ะ
ผมบุญหน่อยครับผม
มีบุญเหมือนกันเหรอ
ก็มีหน่อยหน่อยนิดนิดหน่อยหน่อยไม่หนักมันมันหรอกผม
แล้วมีธุระอะไรมาที่บ้านทุ่งคอกเนี่ยฮะ
พอดีว่าผมตั้งใจจะมาซื้อควายอะครับท่านกำนัน
มาซื้อควาย
ใช่ครับ
แล้วมีเงินมีทองติดมาบ้างเหรอฮะ
ใช่ครับผมก็เก็บเงินได้ก้อนหนึ่งได้สามหมื่นนะครับท่านกำนัน
ไหนเงินสามหมื่น
นะครับผมมีเงินมาแล้วก็
ไม่อยากรู้อยากเห็นเลย
มีปืนอีกหนึ่งกระบอกมาด้วยครับท่านกำนัน
มีปืนเออมีปืนมาด้วยปืน
เฮ้ยเอาอย่างนี้คุณนะ ไอ้บ้านคุ้มคอกของเราเนี่ยนะ เย็นค่ำป่านนี้เขาไม่มีใครขายควายละแต่ถ้าเองอยู่กับข้าทุกคนแถวบ้านเนี่ยรู้จักข้าดีทุกคนไว้เนื้อเชื่อใจข้าหมด เดี๋ยวเช้าวันรุ่งพรุ่งนี้ข้าจะพาเองทั้งสี่คนค่อยไปออกซื้อควายตามหมู่บ้านนะถ้าเย็นนี้หรือคืนนี้เนี่ยเองนอนชานบ้านข้าก่อน พักที่นี่ซะให้หายเหนื่อยกินข้าวกินปลา
แต่ว่า
เออ
นะ
คือท่านมันมันมันจะ
เออ
แต่ว่าผมไม่ได้มาคนเดียวครับกำนันเดี๋ยวผมขอถามน้องเขยก่อนนะ
ผมต้องรีบ พี่
ไอ้แหวง
ฉันไม่ไว้วางใจอะพี่
ไหนๆก็ เรามาถึงที่นี่แล้วยังไงก็ต้องได้ควายกลับไปสิวะเอานะอีกไม่กี่ชั่วโมงเดี๋ยวก็จะเช้าแล้ว
เฮ้ยมัน
แต่มันมีข้อแม้อยู่นะ
ไอ้แหวงนอนที่นี่ อะไรนักหนาเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยฟัง
เจ้านะ
ครับ
เองต้องเอาเงินกับปืนเนี่ยฝากไว้ที่ข้าก่อนนะ
วาย คนนี้นี่ไม่ไม่น่าไว้ใจใหญ่เลย
พี่ ฉันว่า
อะไรอีกวะ
เอาเงินฝากไว้อะเราปืนเก็บไว้ที่เราดีกว่าไหมพี่
เออ
ไอ้แหวง จะระแวงอะไรนักหนาวะ
ฉันไม่ไว้ใจ
ถ้าเขาไม่ดีจริงเขาคงไม่เป็นกำนันหรอก
มันน่ากลัวนะเว้ย
ใจนักหนา
มันฝากของแม่เขาหมดเลยแต่แล้วจะอะไรป้องกันตัวทีเนี้ย
จะระวังอะไรเขาไม่ทำอะไรเราหรอกนะ
เฮ้ยมึงซุบซิบอะไรกันวะ
คิดมากไปแล้ว
อะไรสงสัยอะไรกันฮะ
สงสัยอะไรไม่ไม่ไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรครับก็ปรึกษากันว่า
นะครับ เออพรุ่งนี้
พรุ่งนี้เดี๋ยว
จะพรุ่งนี้จะซื้อควายไงครับ
ฉันจะทำเพื่อความปลอดภัยพวกเองเป็นคนต่างถิ่นมานะข้าก็ไม่รู้นิสัยใจคอพวกเองเออเอาอย่างนี้ข้าสบายใจนะเองฝากไว้ที่ข้าก่อนแล้ววันพรุ่งนี้ข้าจะพาทั้งสี่คนไปซื้อควายดีไหม
ครับท่านกำนัน ได้ครับท่านกำนัน
แล้วคืนนี้เองรอที่ชานบ้านข้า
ครับเงินก้อนนี้เนี่ยผมใช้เวลานานมากกว่าจะรวบรวมได้
เออ โอ้โห
ถ้าหากว่าฝากไว้ที่ท่านกำนันเก็บรักษามันไว้ให้ดีนะครับ
เย็นเย็น
เออไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
ครับ
ฝากด้วยนะครับ
อยู่กับกำนันปลอดภัยที่สุด
ด้วยความซื่อของเจ้าหนัก
ถูกต้องตามทันเนี่ย
เงินกับปืนส่งให้ท่าน
นี่
อย่าคิดมากนะ
กำนันสอน
มันไม่มีอะไรหรอก
คืนนี้เองนอนที่นี่ถ้าได้ยินเสียงอะไรเอะอะโวยวายไม่ต้องตกใจนะ
นอนที่นี่เลย
ครับ
ตามสบาย
นอนพักผ่อนให้เต็มที่เลย
ถึงแม้ว่าไอ้แหวงน้องเขยจะทักท้วง
นี่กำนันเขาใจดีนะ
ครับ
ให้ เอาปืนพกติดตัวไว้ แต่เจ้าหนักก็ไม่เชื่อ
พี่แล้วพี่
เฮ้ยนอนนอนนอนไป
จะบอกเลย
พรุ่งนี้เช้าค่อยออกหาซื้อควายแล้วก็ค่อยรีบกลับบ้าน
ไอ้แดงเอ้ยเองจะนอนยังไงวะ
นอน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 
ไม่ไว้ใจเขาได้ไงเนี่ย
ทุกคนนั่งง่วงเหลือแต่แหวงครับบนงุมงำงุมงำอยากกลับไปหาเมียหายแดง
ดูแลลูกน้องด้วย
มาต่าง ถิ่นและนอนไม่ค่อยหลับเลยกลัวกลัวผีอะแก
เนาะ
ไหว้เจ้าที่เจ้าทางให้ดีพวกมึงอ่ะไม่ใช่สักแต่ว่านอนกัน
เออแกนอน
ไม่รู้สึกง่วงเลยกลัว
ท่านผู้ชมที่เคารพ
มึงหลับเร็ว
เวลาผ่านไปตั้งแต่หนึ่งทุ่มสองทุ่มสามทุ่มสี่ทุ่มห้าทุ่ม
ไอ้แหวง
ถึงเที่ยงคืน
บ่นอะไรนักหนาวะไม่หลับไม่นอน
เสียงปืนดังขึ้นที่ท้ายบ้านของท่านกำนันสอน
เฮ้ย
นี่ครับตอนนี้
เดี๋ยวเดี๋ยว
สร้างความตกใจกับเจ้าหนักเจ้าแหวงเจ้าหนวดเจ้าหน่อย
อะไรกันเนี่ย
เฮ้ย
พี่
เสียงอะไรวะไอ้แหวง เอาไงดี
พี่เอางี้แล้วกันนะ
เสือหนักเสือหนวดป้นบ้านกำนันสอน
เฮ้ยเราไม่ได้ปล้นดีกว่า
ป้นบ้าน
ถ้าคุณก็อยู่ที่กำนันอ่ะเอางี้เราแยกทางกันไปจะเป็นหรือตายไปเจอที่บ้านเมียนไป
เออระวังตัวด้วยนะ
แล้ว